โดย
เฮ็ดเวียกหยัง
เวียกสวนหั้นแหละ
เฮ็ดกับเฮ็ดสวนนี่บ่
อืม
ผัวเจ้าไปหาปลาอีกมื้อนี้กะ
อืม
ได้หลายบ่ปลาวาน
บ่ได้ปลาซ้ำ
บ่ได้โอ้ยบ่ได้ไปนะอะนะเรียนอยู่อันนี้วานนี้ยังบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปเด้มันเว้าแล้วบ่เห็นปลา
เอ้อมื้อนี้คือไปอีกจ้ะ
มื้อนี้บ่มีเฮ็ดปลาอยู่ห้วยนะอำปะ
ไปยังจ้ะมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้ค่ะ ไปไปเบิ่งปลาปลากับวันเพ็ง
หืมมื้อนี้ไปเบิ่งปลาคือเก่า
คือเก่า <laughs> ตอนเรายังเว้าตอนเรายังเว้าแล้วก็ว่าโอ้ข้อยหากินอันนี้ข้อยสิเป็นคนสิตาย
เอ้าก็เว้าอยู่ผัวจะไปนอนอยู่หน้าป่าเจ้าชื่อ เราเราบ่ได้ช่วยเจ้าบ่จะเฮ็ดสวน
บอมเฮ็ดซอยมื้อเช้านี่
เช้านี้เฮ็ดช่วยบ่กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่สมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของ Bao Wiangไช ไจเกีนร้อยเพียงเนาะมาทางบ้านทางเรือนของเงินน้องลอยอ้ายบุญเกิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ที่เข้ามามื้อนี้อ่าคือสิเงียบๆพี่น้องเอ้ยเนาะสิเงียบๆ Bao Wiang อ่าว่าสิอั่นไปเกี่ยวข้าวน่าสิเป็นมื้ออื่นพุ่นน่ะพี่น้องมื้อนี้คือสิครึมๆนะช่วงฝนสิตก ก็เลยนะเอ้านอนอยู่เทิงพุ่นบ่ซะนี่คือสิเงียบๆว่ะอืมน้องดอยข้อยว่าคือสิเงียบๆคิดว่าบ่มีคนอยู่ เจ้านะ
อยู่แล้วอยู่
ฮะ
อืม
เออลูกนอนบ่
นอน
ฮะ
สบายดีบ่เนี่ย
โดยใช้ลูกนอน
มันเพ็งไป ไปหาป้า
มันเพ่งไปหาปลา
ไปใช้ไปใช้หมอ
ใช้มองน้ำพ่อ
ดู
อ่านั่งอยู่เนี่ยจ้ะเออ
คอยปกปกซอย
จะปลูกผักบัว เออบ่ได้จังลงไปเบิ่งมานั่งคุยกันก่อน อืม
ลูกนอนแล้วคอยหามาแต่เฮ็ดเวียกคือนอนนำลูก
จะหากันมาแต่เฮ็ดเวียก
ดู
เฮ็ดเวียกหยัง
เวียกสวนหั้นแหละ
เฮ็ดกับเฮ็ดสวนนี่บ่
อืม
ผัวเจ้าไปหาปลาอีกมื้อนี้กะ
อืม
ได้หลายบ่ปลาวาน
บ่ได้ปลาซ้ำ
บ่ได้โอ้ยบ่ได้ไปนะอะนะเรียนอยู่อันนี้วานนี้ยังบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปเด้มันเว้าแล้วบ่เห็นปลา
เอ้อมื้อนี้คือไปอีกจ้ะ
มื้อนี้บ่มีเฮ็ด ปลาอยู่ห้วยนะบ่ะ
ไปยังจะมื้อนี้น่ะ
นี่ค่ะ ไปไปเบิ่งปลาไปกับวันเพ็ญ
หึมื้อนี้ไปเบิ่งปลาคือเก่า
ไปค่ะ คือเก่า ตอนเรายังเว้าตอนเรายังเว้าแล้วเขาว่าโอ้ข้อยพากินอันนี้ข้อยสิเป็นคนสิตาย
เอ้าก็เว้าอยู่ผัวจะไปนอนอยู่นาป่าเจ้าชื่อ เราเราบ่ได้ช่วยเจ้าบ่จะเฮ็ดสวน
บอมเฮ็ดซอยมื้อเช้านี้
เช้านี้เฮ็ดช่วยบ่
โดย
อืม
ซอย
ไผจะมั่งหั่น
ไปไสผัวหั้นแหละ
ผัวจะมั่งเนาะ
โดย
เฮ้ยพี่น้องเนาะอยู่กันคือเก่า
อยู่เรือนแหละมันเหลวเลยชวนเลยค่อยซะ
แล้วเด้
เหลวเลยค่อยนอนลูก ลูกได้หายนอน
ให้บ่
อยากกินนม
ให้กินนม
โดย
อืม
สบายดีบ่จ้อย
สบายดีติดไหมนี่
ผัวไปหาปลาอีกแล้วเหรอบ่จ้อย
หาปลาอีกแล้วเมื่อวานนี่หมดเลยปลาน่ะ
ไปนอนวัน
บ่มี
ว้ายคอยว่าเราบ่เชื่อวันนั้นเก็บไปกินแยง
อืม อืมแล้วนั่นเฮ็ดเก็บผักแยงถ่าดิก็บอกอยู่นะป่ายังบ่มีเฮ็ดเก็บผักแยงถ่าอย่าไปหาเฮ็ด
มันว่าโอ้บ่เห็นหัดป่าคอยหาแล้วบ่เห็นเฮ็ดได้
ว้าย
เสียหายขอหายบ่ได้แล้ว
บ่เห็นหาปลา
บ่ได้ซ้ำนะบ่เห็นหัดป่า
บ่ได้
นี่มื้อนี้ไปกับวันเพ็ง
ฮะ
มื้อนี้ไปกับวันเพ็ง
ไปกับมันเพ่งมื้อนี้น่ะ
บ่ได้ไปหาให้มันเห็น
ได้บ่ปลาไปสิไปสิท่าเบิ่ง
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
หาก็ไป
หากันไปนี่บ่
เด้อ
เออบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้อีกคือเก่าเนาะ
จักแล้วข้อยบ่รู้นำ
เลยขี้คร้านเอาลูกช่วยเจ้าเมื่อวานนี่
เด้อ
คอยว่าเลย
เดือนนั้นไปพอขี้คร้านเอาลูกไปชื่อเนาะบ่จ้อย
อืมขี้คร้านเอาลูกซอยเมียก็เลยไป ไปมันเบิ่งมาจากโมงเมื่อวานนี่ล่ะมาน่ะ
คำพุ่น
ค่ำ
คำเฮ็ดอยู่
บ่ได้ปลาจักโต
บ่ได้ซ้ำ
จนค่ำจนมืดบ่ได้ปลา
ได้แกงหนังไหมพุ่น
หึ
ได้หน่อไม้
ได้หน่อไม้
โดยเขาบ่แกงซ้ำ บ่แกงโลดเจ้าอยากกินเออเขาบอก
บ่ เออเจ้าบ่ได้แกงครับ
ข้อยหาอยากกินปลาเขาบ่แกงให้หน่อไม้พุ่นข้อยบ่อยากเพาะข้อยสิขึ้นมาอีกมันกินเลย
อืม บ่อยู่อย่างหยังนะเฮ็ดกินโลดบ่ต้องท้าปลานำเรา
อืม
จักเราไปหาจักได้บ่ได้เนาะ
จากเราไปบ่ไปได้
เออเขาจะไปนอนอยู่เมื่อวานนี่นะแม่นบ่น้องลอย
จะ
แม่น
เจ้าบ่ได้ถามบ่ว่าแม่นจะไปนอนบ่นี่
โอ้ยเสยข้อยบ่ได้สนใจ
บ่สนใจช้ำ
บ่ได้กินเลยยา
ยาแล้วบ่บัดนี้
กินบักพริกเลยยา
กินพริกและยาบัดนี้เนาะ
บ่ได้สนใจนำผัวดอก
ฉันแหละเจ้าจังจอยตะกี้น่ะผัวเจ้าบ่ค่อยหาอาหารให้กิน
แบบนี้แหล้ว
ฮะ
แบบนี้
แบบนี้บ่ตะกี้กะ
เออ
บ่ได้ค่อยหาอาหารให้กินบ่
โดย
อืม
ผัวบ่ยอมหาอาหารให้กินเลยน้องลอย
ผัวบ่ค่อยหาอาหารบ่ค่อยหากับข้าวมาสู่เมียกินนั่นโยเมียก็จ่อยบ่มีฮ้อนแฮงขี้ย่างพุ่นแหละ
อืมบัดผัวกินแล้วแล้วอย่าบัดเมียจะกินบ่กิน แม่นบ่น้องลอย
โดย
เบิ่งแน่เมียเขาผัวเขาเลี้ยงขึ้นรถขับฮอดรถไถพู้นควันกุ้มอยู่ทาง เขาขึ้นพู้นกว่า
แม่นบ่น้องลอย
แม่น
ขับมอเตอร์ไซค์เออมื้อนี้ไปมื้อวานนี่เราเว้าว่าเราบ่ได้ให้ไปบ่ว่า
ไผ
ผัวน่ะ
บ่
ตั้งไปนอนอยู่ซื่อนี้
มันเว้าแล้วข้อยไปหาเด้บ่ได้ซ้ำ
ไปหาแต่บ่ได้
บ่ได้
แต่มื้อนี้น่ะไปแก้มือ
แก้มืออีก
แก้มือใหม่
โดย
แก้มือใหม่ว่าสิ
วันที่สองแม่นได้บ่
ว่าสิได้หรือบ่ได้ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
เราในส่งลูกสาวไปนำ
โดย
อืม
โอ้โห
ลูกสาวไปนำ
หาวันเพ็งไปนำเพื่อว่าวันเพ็งสิเว้าว่าพอไปนอนอยู่หรือว่าหยังเนาะอืม
โดย
ต้องถามมันเพ็งว่าพอไปหาแท้บ่
มันบ่ได้ซ้ำตอนนั้นบ่ได้ฮักปลา
ไปสิอีกกันนะนะบ่ได้ฮอดปลาบัด
เอ้าประประตูคือสินั่นกินน้ำบัดนั่งอยู่ดีกินน้ำบัดชด
นั่งอยู่กิน
เออตะงับเข้าหน้าประตูนี่ว่าจ้ะ
หนึ่งร้อย
งับเข้ามาให้ไวทางมันเตื่อยลงแล้วมันบ่มีกันเหล็กฉากจักหน่อยก็ปิดฮอดบ่ได้เลยเชื่อรถนี่นะ
แม่นแล้ว
อะไรบ่ใช่เหล็กฉากแล้วซื้อมาอยู่บ่ใช่เหล็กฉาก
โอ้น้ำเลือดแล้ว
จังเลยเราไปจักหยังนอกเหล็กฉอกเหล็กฉากหัวเฮือนเราตะกี้บ่ได้มีประตู
แม่นบ่น้องลอย
บ่มี
เออบ่จักหยังดอกเจ้าอะเนาะ
โดย
ซำนี่ก็ว่างามแล้วเนาะ
อันนี้ใค นี่งาม
นั่งจับดีแน่นั่งงามๆแน่ FC เพิ่นเองว่าน้องลอยเป็นหยังคือบ่ค่อยอยากนั่งงามบ่
เป็นหยังน้องลอย
บ่ได้เป็นหยัง
คือนางบ่เป็นฉัน
เป็นหอนเลยก็เลยขึ้นอยู่นำลูกเฮ็ดหัวเลยเลย
บ่นุ่งเข้ามาบ่ซั่น
เข้ามา ให้ผักบัวหมอนอนให้ปลุกคอยผักบัว
อืม
ให้ผักบัวไผเฮ็ดหัวให้นะ
ผัวมื้อเช้านี้เฮ็ดติดตัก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 ไป
ผัวเจ้านะ
เลย
เฮ็ดคเดียวคเดียวแล้วไป
ไป
คือบ่แล้ว
เฮ็ดแค่เดียวก็อยู่ไปโลด
มื้ออื่นเฮ็ดต่ออีกบ่
อืมเฮ็ดต่ออีกโอ้มื้อนี้แดด
แดดบ่มื้อนี้สิว่าแดดเมื่อวานนี่พุ่นแดด
โอ้ยแดดเด้อ
บ่แดดมื้อนี้ยังครึมๆอยู่ยังย้านฝนตกอยู่
ไผหิวน้ำขึ้นมานี่
ผัวแต่เช้า
ปัวปัวบ่ตาขึ้นมา
โดย
คือบ่ตักใส่สองอัน
โอ้ยน้ำตะเป็นมาอยากอยากตำอีก น้ำอยู่ผงโพยหั่น
มันเป็นหยัง
ร้อนแต่อิหยังร้อนแต่ บ่บ่เลยเลยเพื่อค่อยอาบเลย
อาบได้เลย
เลย
โอ้ฝนเบิดฝนนะชุมเจ้าแห่งขี้เหิมนะบัดนี้เนาะ
ว่า
น้ำตรงไว้กินมันไว้อาบเนาะ
ผัวอาบได้เลยบ่ได้อยากตักจังรี่ผัวก็ได้น้ำกอกก็มีเนาะแบบนี้บ่ช่างกอกกระยาดอกแบบนี้นะ
เอาไว้เพื่อหยังนมกอกนี่ดิ
อืม
เอ้ามื้อมื้อเช้านี่ข้อยล้างถ้วย
ไว้ยุ่มนั่งถ้วยชื่อ
อาบอาบอยู่หั้น
นี่น้ำหนองชะพุ่นน่ะโดดตุ่มโลด
อืม
โอ้ย
เป็นหยัง
ข้อยย้านปีก
ตะกี้เด้ตะกี้คืออาบอยู่
อาบ
ตะกี้น้องลอยแกอาบคุมื้อนี่ย่านหาปิง
โอ้ยปิงร้อนแต่ใหญ่ๆข้อยถามได้บ่ปลาไผไปหาปลา <laughs> ไปนอนบ่โอ้ไปขนาด
บ่ได้เมาบ่มาวาน
บ่บ่ได้มา
มันช่วงไงติ
ตอนช่วงนี้เห็นบ่
เพราะนั้นว่าไปหากินให้เมีย
ไปนอนอยู่คือไปนอนสู่นา อยู่หั้นแล้ว
พอท่านลูกเมียทากินตอนสุดท้ายกินเจียวพริกคือเก่า
อ๋อ เจียวปลาแดก <laughs>
เขาว่าร้อยทั้งร้อยรถอืมทางอ้ายบุญเกิ่งนี่แบบคำว่าบ่มียูทูบเบอร์เข้ามาก็สิกลับมาเป็นสภาพเดิมนะลูกเมียนะ
คือเก่าอะนะ
บ่มีฮอนแฮงขี้ย่างนะอันนี้ก็เบิ่งคักแล้ว
บ่ได้หาไปจากเนาะ
แม่นเลี้ยงบ่กุ้มเลี้ยงลูกเมียบ่กุ้มหาหยังก็บ่ได้
แบบเราไปแค่วิทย์จากเมียกับลูกซื่อๆนะแบบว่าไปแบบ
ไปดิบ่ได้ฮะบ่เอาลูก
ลิ อืม
ช่วยเมีย
ลีกับลูกซื่อ
บ่อยากเอาลูก แม่นบ่น้องลอย
แม่นถูกเลยเจ้าเว้า
ๆถึกเลย
ถูกบ่ อ่าคำอยู่เฮือนบัดเมียสิใช้ให้เอาลูก
มันบ่อยู่
เออเด้อบ่อยู่เนาะ
บ่อยู่อยู่นี่ก็ค่อยสิใช้แหล้วผัวข้อยค่อยสิใช้ใช้นำกันเบิ่งนำกัน
เนาะ
อะลูกนำกัน
ลูกนำกัน แต่ม่วนก็ยังม่วนนำกัน
ผู้เดียวแค่นี้
<laughs>
เอาผัวแล้วผัวเบิ่งลูกสิเฮ็ดหยัง
เอาแล้วว่าตะกี้ว่าอยากไล่บ่ลูกตะกี้น่ะมาไล่มาได้ว่าบ่อยากเบิ่งบ่
โดย
ห่าน แต่เราเว้ามื้อนั้นเรายังว่าอยากได้ลูกผู้ชายอีกแล้วว่ะ
บ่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 เอา
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้เราสิเอา
ทางแข็ง
อย่าเด้อบัดนี้เด้อ
ยาวแล้วเลี้ยงบ่กุมแล้ว
คำผัวบ่เบิ่งนำน่ะอย่าโลดบัดนี้
ให้ผู้เดียวเบิ่ง
FC ว่าเมื่อวานนี่ช็อตสุดท้ายน้องบุญมีล้มหัวฟาดพื้นแม่นบ่เพิ่นน่ะแม่นบ่น้องดอย
ไป
วานนี่
โดย
<laughs> FC เพิ่นเบิ่งได้เมื่อวานนี่ช็อตก่อนจบคลิปนั่นแม่นบ่ว่าเวียงว่าน้องบุญมีล้มหัวฟาดพื้นบ่วะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะหัวโนมาไข่
สู้แม่นี่
เมื่อวานนี่อ้ายบุญเกิงมาแล้วบ่ได้มันบ่ได้นั่นบ่
บ่
เราบ่ได้ถามบ่
มันบ่ถามนะ คนแบบนั้น
บ่ได้ถามเรื่องลูกเรื่องหยังบ่
บ่ได้สนใจเลย
เป็นได้จะป้อนข้าวลูกข้าวหยังนะบ่บ่ได้ถามบ่
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้บอก
บ่ได้ยอมเลย
บ่ได้ชน
โดย
บ่ยอมถามแล้วเจ้าก็บ่ยอมบอกอีกเลย อยู่ไผอยู่มันบ่มื้อนี้นะ
โดย
เอาแล้วช่างว่าแท้น้องดอย
บ่สนใจอีก
บ่ได้สนใจนะมีของกินเลยพอ
อืมบ่มีของกินให้เจ้าเจ้าก็บ่สนเลย
นี่เห็นลูกข้อยใหญ่นี่ข้อยสิไปเฮ็ดงาน
ไผสิไปเฮ็ดงานฮะ
สิเฮ็ดงานลำเอื้อยข้อย
เฮ็ดงานเบื่อเจ้า
อยู่อยู่เวียงพู้นบ่อยู่บ้านใดแม่บักส่งเอาผัวหั้นเด้
ไปกี่จากเนาะ
ไผสิจากนำโต
อยู่ไกลพู้นอยู่ไกลพู้นข้อยอยากไปแล้ว ให้ลูกใหญ่ก่อน
เว้าไปเลย
เจ้าสิปาผัวได้อยู่บ่
สิปะนะสิเฮ็ดหยังผัวหั้นคันขี้คร้าน อุ้ยลูกได้ไป วันเพ็งก็ไปบ่ได้อยู่นำข้อย ไปวันเพ็งไปหาไป พอได้กิน โอ้ย
สิชวนลูกไปหาเงินบัดนี้นะ
มันค่อย อืมถามว่าได้บ่ปลาคือบ่ได้ปลาโอ้ยไปสิปัดคออีกโอ้นี่
อ๋ออยากปาดคอผัว
ของกินก็ ของกินก็บ่มี
อ๋อน้องดอยเลือดแล้วอยากปาดคอผัวพี่น้องไอ้เนาะ
เจ้าว่าอยากปาดคอผัวนะ
ว่าไปบ่มีของกินนะ
อืม
อยู่แบบนี้เด้ออืมเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุ้ม
อืม เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุ้ม
เลี้ยงเมียบ่กุ้มอีก
เลี้ยงเมียบ่กุ้ม
ถ้าสิเอาเอาเมียหั้นบ่กุ้มเลยอย่าเอา
อืม บ่
อืม
บ่กุ้มก็เอา
เอาเมียบ่กุ้มน่ะอย่าเอา
เจ้าบอกเราแบบนั้นบ่
เขาบ่ได้บอกแบบนั้น
คือบ่บอกบ่สิมาเว้าให้ชูข้อยฟัง
เออ เออ
บอกให้เจ้าพังนั่นแหละ
เนาะ
บอกเราแล้วยันเราให้บ่
บ่บ่ได้หาหามันบุญมีใหญ่ก่อนก็ก็สิไป
เราบ่ให้เจะดอกเราย้ำบ่ได้อยู่ผมเจ้า
เพราะมันเขาบ่อยู่ได้อยู่เรือนมันค่อยไปโลด
อ่านไว้ล็อกไว้บ่ผมจะไป
อืมล็อกไว้กะเจกะเจก็มี
ล็อกไว้แล้วเราให้ไล่ให้เราเมื่ออยู่เฮือนแม่แล้วบ่ให้เราเมื่ออยู่เฮือนเก่าเพิ่นบ่
บ่ก็สิไปนำเอื้อยคอยพู้น
ผัวเจ้าได้ฉัน
บ่ไปได้ยาคนแบบนั้นข้อยไปเอง
ช่างว่าให้น้องดอย
น้องลอยเดือดเพราะผัวหากินบ่ได้นี่
คือชินีปะแล้ว
เจ้าสิหนีป้าผัว
อืม
ช่างเป็น
นี่เอื้อยคอยเอาผู้อยู่นั่นบ้านหนองเบงนอนเดงหั้นเด้ของเพลงหั้นใหญ่ได้กว่าคอยชียงยงจำลูกแมวนุดกว่าลูกแมวนุด
บ่ฮู้นะชุมข่อยบ่เห็น
เออ
ลูกเอื้อยคอยพรมาลัยหั้นเด้
ชุมข่อยมาแต่พุ่นแล้วเพอเราไปหาอยู่หากินไปขุดจิดอกจิดอกบ่ได้เนาะไปกับบ่พ่อไป
อืม
เอา
มาแต่เฮือนเอื้อยเจ้า
จะมาที่เพิ่นแล้วบ่
แม่น
อืม
ชุมเพิ่นบ่อยู่เฮือนชุมเพิ่นไปหาอยู่หากินบ่ได้
ไปหากินหมด
อ่ามีโอ้มีแต่คนรู้เนาะว่ะยังเหลือแต่
น้องลอยดิ
น้องดอยนี่แหละบ่ได้ไปทางใดว่ะ
คือบ่ไปน้องลอย
บ่ป้าคอยยากลูกมีลูกแล้ว
นั่นยากลูกน้อยน้องดอย
ข้อยบ่ยากเอาโว้ยเจ้าบ่เห็นแล้ว
บ่
เห็นแต่เรือนนี่แหล้ว
มาเนี่ยเห็นแต่เฮือนเนาะ
อืมข้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แม่นบ่
อยู่แต่เรือน
อืมอืมอืม
แม่นขนาดเป็นสาวแล้วบ่ได้เกี่ยงอยู่เรือนได้ไปหมด
ตะกี้นะ
แตะกี้
บ่ได้คอยอยู่เฮือนบ่
บ่
อื
ไป
ม
ไปหาของกินนี่แหล้ว
ไปหาของกินตลอด
ตลอด
อืม
มื้ออื่นก็ไปหาอีกหมดแล้วไปหาอีก
อืม
อ้ายคอยพาลงไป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 หาไปสิอยู่อยู่เรือนไปอยู่
อืม
หากินไปหาข้าวข้าวนำ
อ้ายขอไปหาข้าวขอไปขุดจะรอทาข้าวกิน ครัวไว้ทางไรข้าวเลยกินกับข้าว
ถ้าบ่ได้เลย
อะไรไปหาไปขอมันก็ได้ข้าวอ้ายขอเดนั่นได้ไปขอข้าวยานั่นได้
ใหญ่มาแต่อ่า ให้กุ้มโตภายโตมัน
โดย
เพราะว่าทางครอบครัวหรือว่าทางชุมเจ้ามันก็บ่ได้มีอันอิหยังเนาะ
อืม
ทางเฮือนอ้ายเฮือนหยังก็สมมุติว่าสิก่อนสิตุ้มสิโฮมกันนี่ก็ฮ้วยอยากได้หยังก็บ่ได้ มันบ่มีผู้หาได้ซะ
บ่ได้เลย
มีแต่ ไปหาคอแต่ละมื้อตื่นมาน่ะคิดว่าจะไปหาคอใช้พอได้กินแหละยาแล้วเราบ่คิดบ่เฮ็ดบ่สร้างเนี่ยยากเด้มันสิอ่าก้าวหน้า
แม่นหั้นแหล้ว
เราสิไปอั่นอยู่ส่ำนี้บ่แต่ละมื้อแต่ละวันฉันเพิ่นสิอยากให้หาวะน้องลอยเอ้ย
โดย
เจ้าต้องดูมันในน้องร้อยเอ้ยบาดนี้หาผัวบ่หา
เอ้าให้วันเพ็ญเนี่ยบุญมีใหญ่ก่อน
อืม
บุญมีก็อยากกินนม
อืม
ให้บุญมีใหญ่นี่แม่นขายรถเนาะ
บ่งี้
ไปโลดแล้วเขาบ่อยู่แล้วมีแต่เฮือนอยู่
อืม ปาไว้แต่เฮือนเลย
ปะไว้แต่เฮือน
อืม มาวานนี้เจ้าบ่ได้เว้าบ่อืมผัวเจ้าน่ะ
บ่
เจ้าบ่ได้ถามบ่แนวกินจ้ะ
ถามว่า
เจ้าบ่ได้ถามบ่ว่าข้อยท่ากินข้าวนำเจ้าท่ากินปลานำเจ้าน่ะข้อยจะไปเด็ดผักขะแยงไว้เจ้าบ่ได้ถามบ่
ถามค่อยถาม
เจ้าว่าแนวใด
ก็มีบ่ปลาบ่มีแล้วข้อยไปหาก็บ่ได้เฮ็ดแนวใดเจ้ากินหน่อไม้บ่กินบ่เลือกกินนะก็เพราะข้อยสิกิน
เราอาจจะเลือกกิน
โดย
แต่ว่าน้องดอยเลือกอาหาร
โดยเลือกอาหารไปหากิน
เจ้าบอกว่าจะไปหาปลาเจ้าบ่ได้ปลา
อันนี้ข้อยไปเยี่ยงกลางคืนนะผัวไป
แต่ยังคืน
โดย
ได้ยังคืน
ได้ปลา
ตายยัง
ปลาขอ
เป็นยังอยู่ไส
อยู่ห้วย
อ่าลูกตื่นนะ
เดินทางละ
ฮะมันบ่ตกบ่ตกอูบ่อือฮึพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละคลิปนี้กับพี่น้องให้น้องดอยเอาลูกเพิ่นก่อนฝากการใดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยน้ำ FC เด้อพี่น้องเนาะทางไงบุญเกิงไปหา
อยู่ กินอีกแล้วติ
ปลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหากินหาปลาอีกแล้ว
อยู่เรือนคนเดียวอีกแล้วน้องลอย
อยู่เพื่อนคนเดียวไปกับบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยไปกับคำไล่ก็เฮาก็
ดีเนาะ
ดีอยู่ดอกคำไล่นะอันนี้อะไปเว้าง่ายๆว่าคล้ายๆว่าดีเวียกนะพี่น้อง
เด็กเวียก เป็นงานเลยเอาลูกเอาเต้า
ดีกดีกเวียกก็บ่แม่นหยังดอกเวียกเอาลูกช่วยน้องดอยนี่แหละแล้วก็เฮ็ดกอกๆแก๊กๆน้ำเพื่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคำว่านั่นก็แต่ว่านี่บัดบ่ได้อันไปได้มาแหละมาเป่านะแต่ละเทื่อหั้นนะพี่น้องแนวอยู่แนวกินหรือว่าเป็นคำว่าอัน FC ซื้อเขามาให้เนาะแต่เก่าก็จังได้กินหลายมื้อแน่
อืม
คำว่าบ่มี FC ซื้อเขามานี่ก็โอ้ยมีแต่ว่าถ้ากินปลาไอ้เกิ่งน่ะยังเฮิงพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
อ่าโดนๆจังได้เห็นเทื่อนึงพี่น้องเนาะเพิ่นได้ปลา
แม่นแม่น
เพราะว่าบางเทื่อบางที่ก็จะเราไปหาขอน้ำต้นน้ำดีเขาเจ้าไปยักเอามาอ้างแต่ละเทื่อ
อืม
<laughs> เพราะว่าปลายามนี่มันอย่างเงี้ยนั่นนี่
นี่ปลาตามปลาลิงเนาะ
แมนโอเค พี่น้องคลิปนี้ก็มีอย่างไรบ่หลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ。